โอ้ยมาหาปลานี่คือหาเห็ดนะวัน
โอ้ย มาหาปลาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ไฟก็เบิดอยู่กลางโคกบัดนี้ หิวก็หิว
กลับบ้านแล้วบ่ถือ
หิวก็หิวกลับบ้านก็บ่ถึก
บอก
แหมนี่ได้กินเห็ดจีพี่น้องเอ้ยโอ้หมกเห็ด
เมียมาหับแนว
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมอิสานบ้านหนองหวายนะครับ วันนี้ ผู้เฒ่าพามา บูกลางดงครับ หาปลา หว่านแหครับ กลางค่ำกลางคืนพี่น้องเลย เขาเจ้าได้กันเป็นตันครับ วันถือไม้พี่น้อง มุดน้ำกลางคืนเลยไป โอ้ คักปัญญังบัดนี้ <laughs> โอ้ปลาไหลพี่น้องครับ ปลาไหลสมคำลำลือครับ แต่ว่า บาดวังหันถือไม้พี่น้อง นี่มุดน้ำกลางคืนครับ นี่บาทแรกเข้าพี่น้อง นี่ครับบาทแรก ปลากระมังครับ พูดนะพี่น้องโตใหญ่บ่ ใหญ่ กระมังใหญ่พี่น้อง วัด อยู่กลางภูกลางเขาบ่คิดว่าสิมีอัน มีหม่องหาปลาปานนี้ได้พี่น้อง บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนครับบ่แม่นแต่ผมผู้เดียว คนเต็มหนองพี่น้อง คักปานยังครับ มันกรุบ <laughs> ไฟกองไฟยังใส่ว่าได้ครับเปียกน้ำหมดแล้ว ตอนนี้ บู ว่าเขาใส่อยู่ที่นี่นะ แต่ห้องมึงอยู่คนน่ะ หลังจากที่หาปลา มันสิขึ้นเขาหาเห็ดภายในคืนเดียว หิวข้าว จี่เห็ด <laughs> โอ้อันบ่จี้ดอกหมกเอา
ดอกมันบาน
น่ะ จานหดเลย มาใส่ชีวิตปลาคักแท้เนาะบัดนี้
นี่ละมันยัง รสชาติมันรู้นี่ไหม
<laughs> คือใช้ชีวิตแบบ ปลาดิบคักแท้ซั่นเด้
อยู่แต่บ้านหลายมันเซ็ง
หมกเห็ดกินละบัดนี้ โอ้ยปลาก็บ่ติดอันกระเป๋าขึ้นมานำเนาะ
ดังมันเลยเพราะว่าสิโตบ่ดัง
ว้า
ปลาเศร้าแลนเนาะ
เนี่ย
จะลงไปว่านแหที่เรียกกะถือไหมว่านไปใส่กะถือ สองละสองละสามกะละมั้ง มาไปมาบ่ถือคนเอา น้ำมันขึ้นสูงแล้วน้ำมัน ยุ่ย
แม่นปลาน้ำมันขึ้นสูงเป็นจั่งซั้นอีหลี
อยู่น้ำปลาสัง
ทำน้ำปลาสัง น้ำดิน หิว เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างก่อน
จะล้างมันนี่
เฮ้ยบ่ล้าง
มันบ่เห็ดเบียร์เนาะ ล้างมันนี่
ก็สิบ่แหยะติ
เอาใบนี้มาเสียใบยังไง
เนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ย
เนี่ย ใส่กับตากูไหมนะ ตากูมันคือ ใบบัว
เลี้ยวไปยังไกลอยู่ไกลๆ ไกลๆยังวะ
โอ้
เอ๊ะ ดิบคักบัดนี้
มันคือบ่อ่อน
บู่แท้เนาะ
เที่ยวป่า นี่แหละ
อันนี้เที่ยวปลาของแท้ มีแต่น้ำ บ่มีแนวกิน
ไปซื้อไฟมาไว้ใส่ที่ว่า แก่ มันข้าวเป็นรอยอยู่
โอ้ แต่ไฟข่อยบ่เบิดมันก็พอใส่อยู่เด้
ไม่ใส่ได้ ว่าบ่ มันมาสั่นมันนั่งเชีย
บ่มันบ่มันติ ผมบ่นั่งเป็น โอ้ชีวิต ปลาขนาดมือนี้
บอกสู่เมียฟัง
ฮะ
บอกสู่เมียฟังก็โอ้ข่อยลำบากครับอยู่ดี ผ้าขึ้นเขายังแดงผ้าขึ้นเขา
วันนี้แดงผ้าลงห่วยขึ้นเขา
เนี่ยรสชาติของชีวิต
บูขนาดมือนี้
บอกให้ลูกฟัง ลูกก็ภูมิใจตัว
คือสิเป่าใหม่แท้ ไปทั้งพุดออกไปทั้งพุดวันนี้สิมกเฮ็ด ไปลุกทั้งพุด
นี่ใหญ่ๆกองไฟ เดี๋ยวบดติดดิ ปิ่นทางใส่เรื่อยหมูเห็ดก็ได้ เดี๋ยวไว้ทางเดียว นี่มันเป็นยังไงอูดยุ่งวะ คนขโมงเลยพอแล้ว
อยู่กลางป่าไฟกระเบิด
ปวดเปียด
ไฟกระเบิดหิวก็หิว
ครับ แม่งเดี๋ยวไปเหียด
นี่ยังเนี่ย คักบ่มื้อนี้
เปียดจะซิมืด ในตาพ่อหาโลกบ่หนู
ฮะ
ในตาพ่อหาโลก
บัว
แหมันน้อย
มันแหน้อย
เข้ามัน
<laughs>
โอ้ยมาหาปลาได้ขึ้นอยู่หาเห็ดตัววันนี้
โอ้ย มาหาปลาได้หาเห็ดพี่น้องเอ้ย ไฟก็เบิดอยู่กลางโคกบัดนี้ หิวก็หิว
กลับบ้านกันบ่ถือ
หิวก็หิวกลับบ้านก็บ่ถึก แม่งนี่ได้กินเห็ดจีพี่น้องเอ้ยโอ้หมกเห็ด
บอกเมียบอกลุงเมียมาหับแนวไง
<laughs> โอ้หวานอยู่
เอ้ยเอียงก่อน
มาหลงป่าอยู่3คน
อีสานเลย อีสานน้องหวายอ่ะ
พอกินอยู่ เห็ดไข่นะหวาน เห็ดไข่จุ่มนะพอกินอยู่
เห็ดปลานี่ไม่ค่อยขึ้นหรอก
อีสานน้องหวาย
โอ้ยไฟกระเบิด ยามใดสิแจ้งบุ
กินกิน
<laughs> เบิ่งสภาพ
งานกินเห็นมันแบบดำๆ
ดูสภาพพ่อตอนนี้สิ หมดแรง ดึกแล้ว ตื่นตื่นตื่น
อ้าย <laughs> โอ้ยพี่น้องครับ เมื่อยบักอย่างคัก <laughs> หาปลาแล้ว ขึ้นมานอนวังเที่ยงคืนนะครับบัดนี้ ตี 3ลุกขึ้นไปไต่เห็ดอีก จะเป็นผู้เฒ่าผ้าบูขนาดครับพี่น้อง มันถ่ายเก็บบรรยากาศหลายบ่ได้พี่น้องครับฝนรินครับ กล้องมันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่า มันบ่มีไฟแล้วก็ไม้สิเปียกน้ำพี่น้อง เอาเป็นว่า คลิปนี้พี่น้องเก็บบรรยากาศให้ได้ส่ำนี้ครับ เอาเป็นคลิปหน้าเนาะครับเนาะผมติดไว้ก่อน คลิปหน้าผมสิแก้ไขเรื่องอุปกรณ์แล้ว สิ เก็บให้เบิด ทุกอย่างนะครับในบรรยากาศที่ไปหาปลาแบบนี้นะครับผมก็บ่เคยไปคือกัน เป็นครั้งแรกนะครับผู้เฒ่าเป็นส่วนไป เอาติดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันน้ำแน่นะครับเนาะ สวัสดีครับ